โอ้ไม่จริง นั่นมันเอาแกรนมา อสุรกายน้ำลึกจาก SCP และเป็นความฝันสูงสุดของนักตกปลาอย่างพวกเรา คุณผู้ชมครับในเมื่อเกม Fisch ไม่สามารถที่จะให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กับผมได้อีกต่อไป ผมนักตกปลาใจบาปจึงจำเป็นที่จะต้องหาภูเขาลูกต่อไปในการปีน โอ้ my god หนึ่งในความฝันอันยิ่งใหญ่ของนักตกปลาอย่างผมคือการที่ผมจะตกได้เอาแกรนมาฮะผมยอมทุกอย่างจริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะแลกมาด้วยกับชีวิตของผม และที่ผมพูดมาตะกี้ผมล้อเล่นผมไม่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงหรอก แต่คือแบบอยากจับ <laughs> โอเคป่ะ วันนี้คุณผู้ชมเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Go Fishing เกมนี้ถ้าให้ผมเดานะครับ เป็นเกมตกปลา Fisch ในเวอร์ชั่น Pay to Win ได้ <laughs> ใช่ Pay to Win ได้จริงๆด้วย มีวอนเอาแกรนมา เอาละ นี่จะเป็นการตกปลาครั้งแรกของผม luck คูณ 9 เข้าไปเอ้ย โอ้โห เฮ้ยทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย การกดเช็คเกมนี้ ไม่เหมือนเกมอื่น โอ้โว้โว้โว้เฮ้ย เกมนี้มันเน้นคลิกว่ะคุณผู้ชม no ผมได้ม้าน้ำมา1ใน 20 ไม่อยากจะเชื่อเกมนี้มันผสมแนว RNG เข้าไปด้วยเหรอเนี่ย กูมีปลาหมึกด้วยได้มาตอนไหนไม่รู้ แล้วผมก็มีม้าน้ำ นี่คือม้าน้ำ1ใน 20 ของผม นั่นหมายความว่าเจ้าหมอนี่จะ go straight to ร้านซูชิ Sell all ฮ่าฮ่าได้เวลาเปลี่ยนเบ็ดใหม่แล้วนักตกปลาทุกคน fishing rod oh my god ถูกสุดคือ 100 อย่านะได้โปรด อย่าให้ฉันได้เติม อย่าให้กูได้กดเติม ผมแค่ล้อเล่นคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะปลดล็อกแอปเปิลก่อน เหยื่อล่อแบบใหม่เฮีย คูณความแข็งแรงเข้าไป 1.1 Energy 1.1 luck 1.2 เริ่มตกปลาใต้น้ำตก ฮึบ จัดไปเลย เอาจริงผมอยากจะเปลี่ยนเบ็ดใหม่นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าเรานั้นบ้านจนเกิน ผมไม่มีทางเลือกว่ะ นอกจากจะต้องใช้ wooden rod ก่อน โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหตะกี้มันระเบิดใส่หน้า แก ย่าปลาทอง1ใน 32อิชากูดิกูปลาทอง1ใน 32หนุ่มในผมรู้ตัวนะครับ ด้วยความที่ว่าผมนั้นเลเวลต่ำโคตรๆผมไม่คิดว่าผมจะสามารถตกปลาขนาดใหญ่ได้ นั่นรวมถึงสัตว์ในตำนานเอลเกรนมาหาด้วยก็ตาม หรือแม้กระทั่งตัว Bloop ผมก็ไม่น่าที่จะสามารถจับมันได้ ด้วยความที่ว่าเบ็ดของผมนั้นกากเกินไป จริงๆกูควรที่จะเติมแม่งเลยดีไหม ยังไม่ต้องเอาปลาหมึกมา1 ใน 5พวกมึงอาจจะถูกส่งตัวไปยังร้านซูชิ right now อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เบ็ดแอปเปิลกูหายไปไหนรู้มันใช้ได้แค่ครั้งเดียว Oh my god ผมคิดว่ามันน่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวว่ะ Oh bro ปลดล็อก skill เพิ่ม fishing speed เพิ่ม strength แม่งไม่ได้อีกแต่รู้อะไรไหมนายสามารถเติมได้โอ้โหรออะไรล่ะ บวกค่าอัปเกรดไปอีก5นี่แหละสิ่งที่แตกต่างจากเกม Fisch กูละอย่างชอบ <laughs> คุณผู้ชมกูละอย่างชอบเลยเกมนี้ความสามารถและความอดทนคุณไม่ต้องมีนะครับเพียงแค่คุณมีเงิน ใช่ทุกอย่างจะเป็นของคุณเอ้ยมาแล้ว ย่าปลาปักเป้า1 ใน 10ไอเวน เฮ้ยเอาเกรนมา เฮ้ย what the <laughs> ไอตัวอะไรน่ะ Blobfish 1 ใน 500โอ้โหแอนิเมชันโคตรเจ๋งเลเวลเพิ่ม1เวลเลยโคตรน้อย Blobfish 99 กิโล <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ เอาไปขาย ด่วนๆนี่เงินเท่าไหร่เนี่ย200เองเหรอเฮ้ยเกินไปแล้วเพื่อนทำแบบนี้ได้ไงวะ เดี๋ยวผมซื้อเบ็ดเหล็กนะครับเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าความอดทนในการเล่นเกมนี้ของผมมีเยอะไหมถ้าเกิดว่าเกมนี้แบบเล่นแล้วโห funny มากผมจะยังไม่ pay to win และสิ่งที่ผมพูดมาตะกี้ผมล้อเล่นยังไงยังไงกูก็ pay to win อยู่ดีแต่แบบจะ pay to win น้อยหน่อยแล้วอยากจะแบบกลายได้ด้วยตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้ผมรู้ว่าการที่คุณเริ่มต้นเล่นเกมใหม่เนี่ยทุกเกมเลยนะแม่ง depress สุดๆ Come on man 146 บาท that's it ฉันไม่ไหวแล้วนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการเติมซื้อนะครับในสิ่งที่เรียกได้ว่าamazing speed คูณ 2 แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการซื้อ strength คูณ 2 แล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเงินคูณ 2 คุณผู้ชม โอ้โห ของเกมนี้แม่งแพงชิบหาย dude อันนึง800 Robux dude โคตรแพง ถ้าผมเติมไปเยอะขนาดนี้ผมอยากจะรู้ว่ามันจะช่วยผมบ้างหรือเปล่า จริงๆมันไม่น่าช่วยมากนะครับ ถ้าเกิดอยากจะแบบให้ช่วยแบบเห็นผลทันทีเลย เอ้ย แต่มันช่วยมาก โอเค กูถอนคำพูดมันช่วยเยอะมากคุณผู้ชม จับเร็วขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ เนี่ย เฮ้ย เร็วขึ้นกว่าเดิมมากเลย งั้นตะกี้นี้ผมรอเล่นผมถอนคำพูดคุณผู้ชมช่วยเยอะมาก เฮ้ย sea star 1 ใน 48 don't care Oh my god เอาเกรนมา1 ใน 1,350,000พระเจ้า เราสามารถหาได้ที่ Deep Water แล้ว Deep Water อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้น คุณผู้ชมคิดว่าผมพร้อมไหม ผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าตัวเองพร้อม เอาละ เดี๋ยวเราจะไปยัง Deep Water เราจะไปยัง Deep Water กัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำการซื้อ Fishing Rod สุด OP ก่อน เปิดแค่1กล่องก่อน ผมอยากจะรู้ว่าผมได้อะไร ถ้าผมเปิดปุ๊บแล้วผมได้1ใน99มาแบบสุดยอดเลย1ใน99เฮ้ย What? Oh my god! This suck, dude. ตะกี้มัน กูโดนเกลียน ฉันโดนเกลียน ตะกี้จะได้1ใน99แล้วแม่งมึงหลอกกูไอ้เวร Yeah, okay bro, okay. ผมได้เบ็ดตกปลาซ้ำกันนะครับ เขาแม่งก็เลยคืนเงินให้กูมา เดี๋ยวผมไปตามหาเอาแกรนมาหาดีกว่า เรา spawn boat ถ้าเกิดได้ตั้งแต่คลิปแรกนี่ผมว่ามันต้องหาหน้าดูเลย คือแบบเพิ่งเล่นอ่ะ แล้วตกได้เอาแกรนมาหา กูละยังชอบจริงๆเลยด้วยอำนาจของเงิน <laughs> โอ้โห very hard เฮ้ย มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวว่าผมเองก็รู้สึกหวั่นๆอยู่นะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเลเวลผมน้อยคุณผู้ชม skill ตรงเนี้ยผมแม่งแทบจะไม่มีเลยอ่ะ เพราะฉะนั้น ผมไม่รู้ว่ะ ผมไม่รู้ว่าเราน่าจะตกได้หรือเปล่า เฮ้ย ก็ได้อยู่นี่ อันนี้1ใน 8,000 เป็นปลาหาอะไรไม่รู้คุณผู้ชม ถ้าเกิดเบ็ดผมดีอ่ะ โอเคบางทีมันอาจจะมาแบบทดแทนกันได้ เนี่ยมันก็ได้อยู่นะ1ใน 3,200 เก่งเกินว่ะ เก่งเกิน เติมเก่งเกิน ดูปลาแต่ละตัวสิ Angler fish Angler มีได้ Angler Fish Trader อยากจะขายปลาตัวนี้เหรอ ใช่เลยผมขายหมด โอ้โห โคตรรวยโอเค กูแม่งจะปักหลักอยู่ที่นี่แหละ หรือว่าผมควรที่จะซื้อเหยื่อล่อใหม่ จะได้ตกปลาที่มันหายากเพิ่มมากขึ้น โอ้โห ตัวนี้ แรงไม่ไหว นี่ไงล่ะมึงเอ้ย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องอัพแรง อะไรเนี่ยมึงให้กูเติมอีกแล้วโอเค ผมว่าแรงผมไม่พอว่ะ ต่อให้ตกได้แต่แม่งแบบดึงขึ้นมาไม่ได้อ่ะ มา คราวนี้ผมจะทำการตกรัวๆละ ต้องเก็บเงินต้องเก็บเวลก่อนว่ะคุณผู้ชม เราฟาร์มตรงเนี่ยมันไม่ได้อ่ะ <laughs> ผมไม่ได้อยากจะทำแบบนี้เลย แต่นี่จะเป็นหนทางเดียว ที่ผมจะได้เบ็ดใหม่ที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิม คุณผู้ชมครับ ภาวนาให้ผมด้วย1ใน99บูม
No.
กูเกลียดเกมนี้ You made me no choice มึงรอกูแป๊บหนึ่งมึงรอกูแป๊บ นายกำลังทำให้ฉันหมดความอดทน กูได้1ใน8มา กี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ผมได้1 ใน 64 มา ระดับ Exotic ถือว่าโอเคไหมเฮ้ยผมว่ามันดีกว่าเดิมเยอะมากเลยนะ มันคนละขั้นเลยอ่ะ อันนี้ระดับ Exotic อ่ะ จะบอกว่าก็ไม่ได้แย่นะ เออ ไม่แย่ไม่แย่คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะซื้อเหยื่อเป็นอะไรดี gummy ซื้อเป็น gummy worm พวกแกน่ะจบแล้วกูซื้อ ยาเพิ่ม speed ด้วย มันเป็น boost นะครับ ผมซื้อ boost มา 5 นาที แล้วผมก็ใช้น้องหมีด้วย บอกเลยคราวนี้มึงไม่รอดแน่ ตัวใหญ่แค่ไหนก็มา ผมว่าผมได้แน่นอนเอลเกรนมาฮะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย มันตัวอะไรอ่ะ ออกโตบลอบโอ้สิ่งที่ผมได้มามันมีแค่ตัวนี้ ตัวเดียว ความหายาก1 ใน 150,000เองอ่ะ ผมอยากรู้ว่าเกมนี้มันป้องกันการแบบกด sell all ได้ไหม ถ้าผมกดตรงนี้ กูจะกดเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันขาย แต่มึงขายมัน Oh my god ผมว่าเนี่ยงานหยาบละ เพราะสิ่งที่เราได้ที่เรียกได้ว่าเป็นตัว rare ที่สุดก็เป็นตัว Bloop ในเวอร์ชั่นปลาหมึกใช่ไหมเบ็ดเราผมถือว่าเบ็ดเราเนี่ยมันเกือบจะสูงสุดแล้วนะ เนี่ยคุณดูเบ็ดของเราดิ ผมว่าเนี่ยมันเกือบสูงสุดแล้วว่ามัน exotic แล้วอะเพราะฉะนั้น เราอาจจะเป็นที่ต้องเปลี่ยนเหยื่อล่อใหม่ไหม เปลี่ยนเหยื่อล่อ <laughs> เหยื่อล่อแมกมาอันละ5,000หรือว่าเอาเหยื่อล่อ diamond เหยื่อล่อ rainbow โอ้โหโคตรแพง เอาสักประมาณเท่าไหร่ดี ประมาณเท่านี้ไหนดูดิว่ามันจะช่วยผมเยอะกว่าเดิมมากไหมเฮ้ยมันจะช่วยกูไหมเนี่ยเฮ้ย มันบวกเยอะนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตัวกากเหยื่อล่อหนึ่งกูแพงมาก stop ได้โปรดจะทำแบบนี้มันกำลังจะหมดแล้วคุณผู้ชม กูกำลังจะโดนเกรียน no ตัวนี้ตัวกาก แย่ละโอ้ manta ray 1 ใน 50,000 Gosh dang it dude no ดูดิ bro this suck อย่างนี้มึงเจอเหยื่อล่อกาแล็กซี่กู หนุ่มน้อย แม่งเอ้ย ถ้าอยากได้ปลายักษ์คุณทำไมเนี่ยต้องลงทุนวะ ผมไม่คิดว่าในคลิปนี้ผมจะตกได้ว่ะคุณผู้ชม ผมว่าเราแย่ละ มันหายากมากกว่าที่ผมคิด เลเวลเราอาจจะน้อย หรือว่าค่าความโชคดีเราอาจจะน้อย หรือว่ากูยังเติมไม่พอ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าเราจำเป็นที่ต้องมีโชคมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าไอตัวที่ผมอยากได้อะมันแม่งต้องใช้โชคแบบโคตรเยอะมัน1 ในล้านไง ผมเองก็เข้าใจอยู่หรอก This suck dude this suck ผมได้ Octoblob มา1 ใน 150,000มันก็ควรที่จะน่าดีใจอยู่หรอก ใช่ไหม ผมจะยังไม่กด sell all นะครับ เดี๋ยวแม่งกูขายตัว150,000นี่ไปอีก ผมยังจำเป็นที่ต้องเอามันไปทำเป็นปกคลิป นี่จะเป็นการลงทุนครั้งสุดท้ายในคลิปนี้ของผม Rocket 2 อัน is now or never หรือจะไปเจอกันในคลิปหน้า ขึ้นอยู่กับเบ็ดสุดท้าย 2 อัน เบ็ดที่แพงที่สุดในเกม ไม่ใช่เหยื่อล่อเหยื่อล่อได้แพงที่สุดในเกม Let's go. เอาใหม่ เหยื่อล่อได้แพงที่สุดในเกม Let's go again.
No.
Dude ผมเล่นเกมนี้มาชั่วโมงครึ่งโอเคงั้นเอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกัน แต่เป็นเกมที่สนุกคุณผู้ชมสนุกมาก ผมชอบเกมนี้เพราะว่ามันจับปลาได้เร็วกว่า และPay to Win ได้มากกว่า แต่ถามว่าเทียบกับเกม Fisch ที่เราเล่นกันแล้ว มันเทียบกันได้ไหม เทียบไม่ได้นะครับ อันนี้มันเหมือนเกมแนว Simulator แต่เกมหนึ่งมันคือ Grinding ที่ No Pay to Win สนุกคนละแบบ